บรรยากาศเหมาะพอดีที่จะมานั่งคุยกันเรื่อง กิจกรรมที่เราเพิ่งจะลง ข้อมูลใน Facebook ส่งมอบ
ความสุขเล็กๆตอนนี้ยัง
ส่งใจถึงใจ
ครับมันยังคิดหาคำที่มัน เหมาะ กับ กิจกรรมที่เราจะไปทำเนี่ยยัง บ่ลงตัวเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
แต่ว่าคำหนึ่งที่พยายามสรรหากันมา2 ปีหลังนี้ครับที่อยากจะให้มันเป็นคำสั้นๆนะครับให้มันได้กับ วัฒนธรรมของทางเหนือ วัฒนธรรมของทางเหนือซึ่ง ก่อนหน้านี้เราใช้คำว่ากิจกรรม ไม่ใช่ เราใช้คำว่า กิจกรรมวันเด็ก แห่งชาตินะครับ ซึ่ง แรกๆตั้งแต่ปีแรกที่เราทำเนี่ยมันเป็นในเรื่องในโอกาสที่ ใช้วันเด็ก ใช้วันเด็กเนี่ยเป็น
เป็นตัวตั้ง
ตัวตั้งเลยที่จะไปทำ
กิจกรรมสักอย่างหนึ่ง
กิจกรรมสักอย่างหนึ่งใช่
ณตอนนั้น
คือเราบ่ฮู้จะหาโอกาสอะไรอย่างไปไงก็เลยหาโอกาสที่เป็นวันเด็กนี่แหละนะครับเหมาะเลยที่จะไปทำความสุขนะครับ
ครับ
เล็กๆน้อยๆให้กับ น้องๆนะครับนักเรียนที่ อยู่ในโรงเรียน ทุรกันดารห่างไกล
พื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร
ก็ได้คุยกับ วนิดาคุยกับวนิดาว่า น้องวนิดาเนี่ย บ้านอยู่บนดอยไง
วัดนิดานี่อยู่ที่ไหน
บ้านอยู่แม่แจ่ม
แม่แจ่มมาทำงานที่
ต้นเปา
ต้นเปาเชียงใหม่
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะใครจะเหมาะที่สุดเอ้าวนิดานี่เลยเหมาะสุดเลยเพราะว่า
<laughs> หน้าตาดี
หน้าตานี่คืออยู่บนดอยเลย
<laughs>
<laughs> คือบ่ต้องไปหาใครแล้วนะครับบ่ต้องไปหาใครไกลแล้ว
อ๋อเห็นปั๊บนี่ฮู้เลยว่าน่าจะให้ข้อมูลเราได้
ได้นะครับได้แม่นละ
ตำลึตำลึตำลึ
ก็เลยเอ้าก็พอดีได้จริงๆได้แต้ๆเลยนะครับวนิดาก็คือข้อมูลว่า พอดีมีพี่สาวเป็นครูนะครับอยู่ที่ ตำบลแม่มุใช่ไหม
แม่มุ
แม่มุ
ตำบลแม่นาจร
ตำบลแม่นาจรนะครับบ้านแม่มุ
บ้าน แม่มุตำบลแม่นาจรจังหวัด
บ้านแม่มุตำบลแม่นาจร จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่
อำเภอแม่แจ่ม
เชียงใหม่เรา
อำเภอแม่แจ่ม
พยายามที่จะบ่หนีห่างจากเชียงใหม่นะเพราะว่าเรากลัวโดน เราว่า
<laughs>
เชียงใหม่มึงดีหรือยังมึงไปทำที่อื่นอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ <laughs> ซึ่งนั่นก็เป็นครั้งแรกมันก็ครั้งแรกที่
ครั้งแรกเลย
เริ่มทำกิจกรรม ยังไม่ได้คิดลึก ว่าจะต้องมีกี่ครั้ง
แม่นละ คิดว่าจะไปทำอย่างของเขานี่ยังลำบากแล้วนะตอนนั้นว่าเอ๊ะเราจะไปทำ รูปแบบอย่างใดนะครับมันคิดบอกเลยตอนนั้นเพราะว่า คิดแต่ว่า ระดม สิ่งของนะครับ และความปรารถนาดีน้ำจิตน้ำใจของพระผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายในพื้นที่ที่เราอยู่นะครับ พื้นที่ใกล้เคียงที่เราทำงานอยู่เนี่ย
ครับ
เอาขึ้นไปให้กับน้องๆที่อยู่บนถิ่นทุรกันดารเนี่ยเราคิดได้แค่นั้นครับเราแบบได้คิดลึกไปถึงว่ามันจะต้องมีกิจกรรมรูปแบบยังไง
ครับ
มันเป็นครั้งแรกที่ขึ้นไป ซึ่ง การประสานครั้งแรกเนี่ยวนิดากับเป็นคนติดต่อประสานงานทั้งหมด
เป็นตัวหลักแสดงว่านี่เป็น ส่วนหนึ่งในการเริ่มต้นตั้งต้นเหมือนกัน
ในการกำเนิดนะครับ
ครับในการให้กำเนิดกิจกรรม
กำเนิดกิจกรรม อย่างที่บอกครับมันเริ่มมาจากวันเด็กนะครับ พอหลังๆมาปุ๊บเนี่ย เทศบาลนะครับมีโครงการในการจัดวันเด็กเนี่ย ตรงกับ วันที่ จริงๆวันเด็กจริงๆนะครับ คือวันเสาร์
เสาร์ที่2ของเดือนมกราของทุกปี
ของเดือนแรก ของเดือนแรกครับ
ครับ
เพราะทุกก่อนหน้านั้นน่ะเทศบาลจะไปจัดเอาวันศุกร์ ซึ่งเราจะมีเวลา เสาร์อาทิตย์ที่จะไปทำนะครับ
ครับ
แต่หลังๆมาเนี่ยเทศบาลไปจัด เอาวันเสาร์ซึ่งมันตรงกับวันเด็กจริงๆเราก็เลยต้องขยับกิจกรรมของเราเนี่ย ถอยล่นออกไปนะครับ
คือต้องหลังวันเด็กไปก่อน
ใช่หลังวันเด็กก็ไปเจองานล่ม
งานร่มสัปดาห์ต่อมา
ครับ
สัปดาห์ที่3อ่ะ
สัปดาห์ที่ 3 วันเด็กสัปดาห์ที่ 3
สัปดาห์ที่2นี่เป็นวันเด็ก แห่งชาติสัปดาห์ที่3เนี่ยต้นเปาเราจะมีงานร่ม
ใช่เทศกาลล่มนะครับ ก็เลยต้องไปเป็นสัปดาห์สุดท้ายของ